ตอนนี้น้องงามโชคนำหน้าแม่วาดไปแล้วนะ เขาจะไปไหนกัน ตามไปดูนะคะ ดูนะดูงามโชค เอาไปเลยพี่บอกไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ดูงามโชค โอ้โอ้โอ้ฮ่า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  นู่นนะคะเขาพากันมาสไลด์สายก่อนจะอาบน้ำนะคะ อ้าว งามโชคอะไรคึกคักจัง ทำอะไรงามโชค ไปตามกันไปนะคะนี่ก็จะเป็น บริเวณที่น้องงามโชคมา อาบน้ำทุกวันนะคะ ก็จะมาเล่นดินทราย ไปไป <laughs> มีขาหลังด้วย จะแกล้งพี่เสียแล้วงามโชคนี่ เห็นน้ำแล้วคึกคัก แม่บ้านบอกว่าเดินไปก่อนเลย ไปแล้วไปแล้ว ระวังไปทำเรือเขาพังเด้อนั่นเด้อ เรือเขานั่นนั่น ไปเหยียบเรือเขาเลยนั่นด้วย <laughs> โอ้ พี่เสียต้องไปอยู่บนเรือโรนะคะไม่งั้นงามโชคจะไปพังเรือเขานะคะ พี่เจียเขาจะลงก่อน ดูพี่เจให้แม่วาดทำอะไรเนี่ย พี่เสียเขาเป็นคนขึ้นพาอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้นักพากย์นะคะ เดี๋ยวให้พี่เจียรับหน้าที่ต่อเนาะ ว่าคุณแม่ก็หอบแล้วค่ะตอนนี้ ดูงามโชคเขากินน้ำน่ารักนะน่าเอ็นดู เอาพี่เจีย อ่ะ
สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพากย์ ไทยนะครับ พากย์เป็นภาษาไทย <laughs>
เองภาษาฟิลิปปินส์
อ๋อ มัน
เขาวานให้บน
นี่นะครับ เสื้อสีส้มนะครับ อ่านภาษาไทยว่า สีส้ม <laughs> โอ้โหไม่วาดขี้เลยนะครับผม มาถึงแม่น้ำก็ขี้เลยครับแต่น้ำโชคก็ ไม่สนใจเลยครับ ลงน้ำนะครับ โอ้โหมุดเลยนะครับ โอ้โห
โอ้ งามโชคนิดเลย โอ้ โห
สนุกครับชอบเล่นน้ำ
น้ำแล้วน้ำ เรากินน้ำเยอะเลย กินน้ำเยอะนะ
โอ้โห นี่แล้วก็
กินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆกว่าเขาจะเปิดน้ำ
นี่นะครับ เขาเปิดแล้วไม่ใช่บอก หรือว่าเขาปิดแล้ววะ
ตัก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 
นี่ครับ เจ้าก็เล่นอยู่ใกล้แม่นะครับผม ที่เก่าที่เดิมที่เราเคยมานะครับผม โอ้โห โอ้โห ไปหาแม่แล้วครับไปหาแม่แล้ว
อุ้ยร้อนอะ ไม่เคยได้อาบน้ำนมนานแล้ว วาดไอ้อันนี้งามเลยละ โอ้
โอ้โห
โหดูดาเขาสีฟ้าเลยว่ะ
หัวหายแล้วครับผมช้างหัวหายครับ
สีฟ้าเลย มุดละวาดมุดละ ตื้นเลย ขยับไปนู่นอีก ขยับไปอีก
ตรงนู้นก็จะมีคนหว่านแหนะครับผม
ตรงนั้นเลยละ เอาไหนงามโชคหาย
เขาหว่านแหนะครับ
อะไรท่วมน้ำ จมน้ำเด้องาม
นู่นนะครับเขาหว่านแหครับผม
มุดถูให้น้องหน่อยถูน้อง
เขาก็จะหาปลาช่วงเย็นเนาะแบบไปกินข้าวเย็นอะไรอย่างงี้นะครับผม แบบเผื่อแบบตอนเย็นไม่มีอะไรกินก็ มีปลาครับผม โอ้โห น้ำโชคมิดเลยครับผมดูครับเดินมาครับ เห็นแต่ตาเหลือกๆครับผม <laughs> ลึกเนาะ ตอนนี้พี่เสียกำลัง ล้างหน้าให้น้องงามโชคนะครับล้างขี้ตานะครับ
น้ำลึกจัง
แคะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน งามโชคก็เดินเข้ามา ตอนนี้คุณแม่ก็ ไปหาน้องงามโชคนะครับ ไปอยู่หลังพี่เสียนะครับผม ไม่กล้าอยู่ข้างหน้านะครับ
โอ้ลึกตัว
ลึกนะครับ
โอ้น้อยงาม
<laughs>
น้ำลึกว่ะ โอ้ด่าขี้
น้ำโชคเล่นแรงนะครับได้อยู่ในน้ำลึกๆเขาเล่นแรงนะครับผม ดูดิครับอุ้ยขาลอยเลยครับผมน้ำโชคขาลอยเลยครับ น้ำลึกนะครับผมคุณแม่จะจมแล้ว โห
ล้างหน้าให้ว่าน้อยนั่น
โหน้ำโชคมุดไปมุดมาเนี่ยนะครับผมโอ้มุดโผล่มุดโผล่นะครับผม คุณแม่กำลังจะขึ้นแม่วาดนะครับ ตอนนี้แม่ขึ้นแม่นะครับผม
เอาละ
ก็คุณแม่ก็ขึ้นหลังแม่วาดแล้วนะครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังอาบน้ำให้แม่วาดนะครับ ลึกเกินนี่เรื่องนี้เราไม่ลึกเนาะ
ว้าใครวะ
ลึกนะครับ ตรงนี้ลึกนะครับผม แบบถึงอกเลยนะครับผม ถ้าว่าลงไปอีกจักหน่อยก็คงจะท่วมโทรศัพท์นะครับ คงจะแบบมุดหัวอยู่ใต้น้ำแล้วก็โทรศัพท์อยู่บนบกนะครับผมแบบบนโทรศัพท์ลอยได้นะครับ เห็นแต่มือคนกับโทรศัพท์ อุ๊ยหายแล้วครับผม มุดหายไปเลยครับ ไม่ไหวก็นอนแช่นิ่งนะครับผม สบายครับไม่นอนแช่น้ำเย็นๆนะครับผมเพราะว่า อากาศร้อนนะครับ พอถ้าเขาได้มาแช่น้ำเย็นๆอย่างนี้เขาก็จะ สบายครับผม สบายใจสบายกาย สบายตั้งแต่หน้ายันหลังนะครับผมไม่รู้สบายอะไรเหมือนกัน ดูนะครับว่าคุณแม่จะอยู่ได้เปล่าครับหรือว่าจะตก ตกเด้อไม่ว่าเล่นแรงเด้อ ตกเด้อ
เบาเด้อวาดเบาเด้ออันนี้คุณแม่ได้ว่ะ
เออ แม่ตกไม่พลาดเลยนะครับผม
แม่วาดเทแล้ว
อ้าว มาลูก โอ้ย โอ้ย
โดนแม่วาดเทแล้ว
โอ้ย
นี่นะครับ แม่บาดโยนคุณแม่ลงมาจากบนหลังเลยนะครับผม สะบัดตกลงมาเลยนะครับผม โอ้
นอนเย็นๆก่อน
นอนก่อนนอนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยงานลูกไรเลยงานลูกไรเลย เฮ้ยงามใช่
นอน
โอ้แม่วาดก็เล่นแรงนะครับผมเล่นอยู่ข้างหลังนะครับ
ธรรมดา
อือหือ อือหือหายมิดเลยครับมุดลงไปนี่หายมิดเลยครับไม่เห็นช้างเลยนะครับผม
เบียดลูกแล้วหนึ่งเบียดลูก
เราก็ขอปิดไลฟ์เอาปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม
ตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ